แซ่บเนี่ยปลาดอกปลาหมึกทอดหมูเนี่ย บ่มีจักเม็ด เอาแต่กระตาเต็มแล้วบุญเจ๊เอาตะเกียงต้องไม่สม
เอ้ยวัดว่าดิคอย
หอยไล่แม่มหนีเบิดวัดแล้วเดี๋ยวนี้แม่
คอยคอยคอยว่าคอยคอยที่ว่าเด้อ คอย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 ใจเด้
เห็นว่าเพื่อนข่อยว่านทำให้ล้วนเนี่ย เอ็มร้อยข่อยเต็มห้องเนี่ยข่อยไม่ว่างานเนี่ยเครื่องห้องเนี่ยข่อยแกไม่ออกเบิด
คอยเสีย
ข่อยบอกว่าจะเม็ดเลย
คอยเสียคอยเสียบัด แม่นแม่นเจ้าได้วัดที่บ้าน
นมเนยถามมีมีมีผู้เดียวมีขนบ่ได้กับหมูเนี่ยบอกเรื่องเบิดวัดเนี่ย
โอ้ย
มีใบนี่กินหมากย้อนข่อยนี่ให้มาจนเท่าทุกมือนี่จนข่อยทึกออกฮอดมือสุดท้ายนี่
คอยเสียคอยเสียแล้วบัดเพราะว่าเจ้าเบิ่งแล้ว คอยว่าแม่นอยู่
พอหวังนี่อาเสวนาก็บ่ได้
ว่า
กาเล่ก็บ่ได้
มันคือสัวแต่ว่าพาแม่งยังวะ
บทหกพรรษาเนี่ย
เอาจะเอานี่แต่กินเล่นบ่กินถ้าเกิดของกันตัวนี้ไหม
สู่เขาบ่ได้จักคนอยู่หั่นเนี่ยน้องพี่จ้อยจะ
บาดบาดบาดเจ้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวคอยคอยบอกช่องในบัดนี้แต่ว่า
ยอมรับข่อยเนี่ย
เงินวันศีลนี่แทนที่ได้ได้ได้อยู่เด้
เอาให้
เงินอันนี้ บาทเพิ่นเพิ่นแบ่งกันจังไดบัดคอยคอยถามกันนะบาทบาทเข้าใจบาทบาทคือยังเอาไว้บ่ได้ซื้อเขาคือเอาไว้หลายครับเขาบ่ได้ซื้อเทียมไหมคือยัง
ให้ผู้ละร้อย เหลือ เขาไม่โส
เออ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
เงินเงินส่วนนี้มันเดาะ
แม่น
เงินเงินเงินที่วันสำวันวันวันพระวันศีลนี่นะ
วัดวาศีลเนี่ยก็สิขอวัดเขาเขาเขาองค์ไง
เขาองค์ใหญ่แต่ว่าคือว่าหักไว้ถาม บ่ได้ซื้อเขานี่เป็นจังๆคือคือหักไว้หลายข่อยวางไว้ถ่ายไว้น้อยเอาไว้เหรียญยังไว้หัวได้ไหม
เอาไปซื้อเลข
โอ้ยมีจะบอกว่าบางนี้ไปซื้อเลขไหม
บ่เห็นดอกช่วงนี้บ่เห็นดอกแต่ผิดกับข่อยมาสองสามอาทิตย์
ข่อยแต่ว่าข่อยข่อยข่อยเดี๋ยวนี้กาเขาตั้งให้ข่อยเป็นวิทยากรข่อยยังบ่เป็นผู้ใดตั้งให้ข่อยเขาเจ้าข่อยบ่เป็นข่อยข่อยเบิ่งข่อยข่อยข่อยจะเบิ่งซื่อๆนี่นะเพราะว่าเงินเงินวันพระวันศีลนี่
หมู่ใบนี่เราไปสวดทานเนี่ย เราบ่ได้ซ่อง ข่อยห้องกันเลยเดี๋ยว บ่ทันจบ ซ่องซ่องซ่อง หกองค์บ่ขาดขาดซ่องหนึ่ง ผู้สวดผู้ผู้นำผู้ขาดผู้ใบเอามาจ่ายเพิ่น ข่อยห้องไปเลยเฝ้าจกไว้
ถูกต้อง
<laughs> นี่แหละเขาอยากเขาเป็นเจ้าเกี่ยวกันเนี่ย
เงินก็สิโอ้ย
เปิดกรงเล็กบ่ได้
เงินวัดก็สิกินกันปานนั้นบ่เนาะ
เปิดกรงเล็กปุ๊บลักของปั๊บ ไม่ออกนะ
ว่า ทิศทิศทิศ ข่อยก็สังเกตได้อันแต่ว่าเอางานบุญพระเวทของหันเนาะบุญพระเวทของหันมันมันมันนี่เงินมันมันนี่เนาะแต่ว่าข่อยว่า
เงินแสนกว่าเหลือเงินสี่หมื่นมันเป็นไปได้บ่มันไปใส่เบิดเลยเนี่ย มันฟ้าข่อยได้ห้าพันเนี่ยกวดกวดขยะเนี่ยก็บ่ได้ เมื่อยกับเมื่อยแทบตายถ้าเพียรหน้าก็กินภาษาแค่หน้าแค่สี่ไรกวดหลายก็สี่ไรอีก พูดหอมหน้าไม่รวดจนสุดถนนปุ่น
แต่ว่าข่อยก็ฟังหูไปหูข่อยก็ข่อย บ่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่ว่าข่อยข่อยฟังข่อยก็เบิ่งอยู่ งานเบิ่งงานพาข่อยไปเบิ่งว่าตรวจสอบเรื่องเงินเงินข่อยข่อยก็ฟังอยู่
ข่อยบอกเลยว่านั่นเมื่อวานเนี่ย วัดบ้านนี่เนี่ยเฝ้าบวชบอกลูกบอกเต้าเด้อสิบหามือสิบมือเฝ้าซึกหนีอย่าไปเหยียบ มันหอนมันเอา อยู่โดนหลายมันเห็นกี่พื้น
โอ
บอกเลยเหร้อ
โอ้กินกันคักมันมีกินเงินกินผมบ่รู้จักได้ว่าเงินวันหยังหยังกินจังซี่
เอาเอาจริงๆเนาะ ขนาดพี่ดาเนาะ ขาดไปโซไปไปไปยังห้วย เอาดิ
สู่ไฟซ่าบ่ได้
เพิ่นเพิ่นบ่บ่
ไฟซ่าบ่เคยมาสิเอาเงินมาเติมน้ำมันไปไปใส่มาใส่ แล้วแต่สิให้ ไวยากรณ์เนี่ย
แต่ทั้งว่าแต่ว่าพวก
ไวยากรณ์แม่งยังเป็นไวยากรณ์มาสิตายแล้วจนเฒ่าหัวหัวนะโม ภาษาทองบ่ได้นี่แม่เป็นนักขายก้อยหางเลยพายสันเขาก้อยหางที่มายุดแม่โตแม่ บาดฟ้าบากว่าเป็นไวยากรณ์ขี่หูดากอย่างนี้แม่เอ๋กูจะตายแล้ว
ปกติตั้งให้แต่ว่าข่อยบ่เอาเขาตั้งให้บักซ่า ก็ไปโสกับบักซ่าล่ะ แต่ว่าอังสิบานมื้อมื้อข่อยก็สังเกตดิ
บางอย่างไปไหนคือซื้อเรา
ฟังเนี่ย มื้อข่อยสังเกตดิ
อืม
ประหยัด
รถคนล่มรถล่มแบบได้ปะ
ใส่ซองให้ให้ไปโน่ห้าร้อยเทโซห้าร้อย งานบุญผิดข่อย
ไอ้โนมันบ่แพงดอกทีมงาน
ไปโน่ดีถือว่าดีแหละ
ทีมงานทุกข่อยอยู่แล้ว
อืม แต่ว่าใส่ข่อยกับข่อยกับเบิ่งอยู่
เราบอกเก่งถ้าบ่มีเหล้าขี่ไม่มีคนเข้าวัด
บ่มีคนเขาวัดดอก โอ้ยคันบ่มีโสดิคันบ่มีบ่บ่มีคนเขาวัด อะไรฟังไปโสดิโอ้ก็ว่าไปโสดิ กินออกกินนี่ข่อยข่อยเบิ่งข่อยข่อยข่อยไกลนี่ข่อยก็ไปกระได แต่ว่าไปโสดิวะ
บักแย้ไม่ได้รถลมบ่เออเลย
แต่มันว่ารถล่มตัวนี้กระจกแตกมันล่มแบบแบบนี้รถรถที่ล่มเพราะกระจกแตกมันเป็นไปไปก็ลิ้นล่มมาเนี่ย
ที่เราดูได้เราก็ยัง
ไปโสนึงว่าจะให้ข่อยเขาไปเขาเขาเขาว่า
ถ้าล่มก็สามแม่มดอกเตี้ยหน่อยดอกพันร้อยเดียว
เงิน
โอ
เงินใน้ถังนี่เต็มที่ไว้ในห้องจนเบิด
แต่ว่าก็เหรียญอยู่ที่เจ้าห้องกันบ้านเอาครูมานี่จมเอาไว้แต่ว่าขอจันข่อย
บ่มีบ่มีบ่มี
มันเอา เอาเอามาแลกมันเขาว่าถึงนั่งบ่เขาว่ามัน
เยอะเยอะทัดเอาเขาเขาบ้านหมด
ฮะ
เยอะทัดเอาเขาบ้านหมด
เจ้
อืม
เอาเข้าไปจังไดบัดนี้เอาว่าข่อยฟังแฉนี่ข่อยว่าไง
ปิดไฟแล้ว ปิดไฟแล้ว บ่บ่บ่เบิกไฟหน้าบ้านนะหน้าหน้ากุฏินะ เอาผ้าปิด
ผู้ใดผู้ใดเอาเขาก่อน
เนี่ยแล้ว ก็พวกไปสู พัดพัดลมมันมีบ่จากสถานอยู่เนี่ย
โอ้
พัดลมบักหลายๆเต็งหอกุฏ สลาปักศพมีบ่ข่อยเข้าไปว่าเป็นพัดลมสามสิบตัวบ่มีจักตัว
ขันมันคอยดี
เติงพยาบาลหมู่นึงเอาเอาไป
ขันมันคอยเอาปากกามาคอยดีเขียนแต่ย่างแต่ย่างไว้เพราะคอย พ่อคอยเป็นสังเกตด้วยคอยเขาแวะก็
พอเขาอยากได้ตัวใหม่บัดแพงจะเห็นบ่คันลมบักขาตั้งมันบักหาใบพัดนั่นนี่เอ้มึงเห็นบ่ บักตั้งขาใบพัดที่เปิดสันเขาอยู่น่ะ บ่มีจักตัวเลยน่ะ
เดี๋ยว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 ว่าว่ามือนั้นมือนั้นเอามือนั้นบนเวท เอาเอาคู่หังออกขอไปจม ไปจมเงินออกมาถังจะมาแลกเงินจมขอจมถือว่าไหวได้บัดนี้
เขาเขาเงี้ย
รถมันล่มที่จำ
สรุปแล้ว
มันลมอย่างเดียว
เออสั่งมาสั่งมา
คอยคอยก็เลยบ่กล้าบาย
สุก็มาขี่มาทางพี่บอกแล้วมันก็มาขี่ทางพี่
เออไปสั่งมาสั่ง
เพราะว่าสิเอารถออกไปทางพี่เด้
โอ้
มึงคิดว่าผู้ใดไปน่ะ
ที่รถไฟเด้
เออ
ล่มแล้วก็แล้วดอก
ตั้งจิตตัวนี่
เจ้าสิ เจ้าสิเข็นรถไปทางพุ่นนี่บ่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ว่าที่ว่า
นี่ มันถึก
เดี๋ยวนี้ไปโสไรผู้ใช้ไป
ถึกบักเปะไว้เลยเพิ่นนอนบ่
ที่
ผู้ใช้ผู้สอนเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสมาอยู่แต่แรกบ่บ่
ได้กลับมา
บ่เป็นเถียงจักบาทเลย
บ่บ่บ่
แต่นี่อธิอธิโลกีสิสโนสัจจังโสจยังนี่ก็
ร้อยสิบห้าบาท
โอ้ขอบคุณครับ
ว่าได้
เจ้าเจงนี่ขอว่าตั้งใจสวดนะตัวตัว
อ่าเดี๋ยวเสียห้าบาทเดี๋ยวเพิ่นให้ไปร้อยเสา
เจงก็ตรง ก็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 เฮ้ยจองกู
จอยจนยกมือไหวยอมรับข่อยนะว่าไว้ด้วยนะ
เจงก็เฮ้ยจองกูนี่เจ้านี่
จองบ่ได้เครื่องข่อย
บ่เด้
เก่งกว่าอาจารย์จอย
ไปกับฟังกันละ
อาจารย์จองบ่
เก่งอาจารย์จอยบ่ได้ขี่เขา ไอ้บ่ได้
สุขอสู่เจ้าไปนะ
โอ้ยบอกนั่นรถรถดาดดาดตอนนี้มันบอกเลยเถอะ
รับไปเนี่ย ลุกไปลุกมา
ฮะ
พอสู่เจ้าไปดอก
อันไหม
ตาย
นี่ก็ สัปตาปโยโลกิมิสัปตา
โอ้สัปตานั่นเลยเนี่ย
ยังบ่ได้อยู่สองมือเนี่ย
การเฮ็ดผิดสัปตาก็บ่ได้เพิ่นบ่
สัป สัปแม่บ่ได้เลย
โอ้เฮ็ดผิดสัปตาบ่ได้กูก็
สัปตาปตาอนุโยกิมิสัปตาโลกิมิ
สัปตาโลจิมิอันนี้เนี่ยโอ้สัปตาบ่ได้ละ
สัปตาโลกิมิ สัพพะคลุหะกาปโยมิสัพพะคลุหะกามิอาหังปเตสัพพหุนานาปตุกายโยอปริโยปจิตาตุมหะมุเรปริเทเสมิ
บ่แต่ว่าแต่ว่าจะเว้าพื้นผ่านแล้วเขาไปเนี่ยโอ้ยเหี่ยวมันทักว่าห้องน้ำเหี่ยวนี่ห้องนะ
โอกาสะอปปเต
พอดีหักแตกตายเขาไปตัวนึง
บ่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 เรื่อง
สาธุสาธุทุตุมันเตสัพพิสมิสาธุทุตุเตเตนี่
มาเว้าเรื่องนี้เฮาข่อยข่อยจะ ข่อยจะศึกษาเฉพาะว่าเจ้าเงินหั่น
ปถามว่าทุกมือขอซื้อมานี่เอ๊ะ ไม่มีออกข่าววัดบ่ก็ถาม
ว่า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  ข่อยอยากถามทีลาว่าอยาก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 รู้ว่ามันเป็นจังไดใน ในวัดในว่าจังซั่นจังซี่ข่อยก็อยากถามอยู่ เพราะว่าจะถามเรื่องเรื่องที่ว่า
ร้อนห แจก
เขาแจ้งว่ามื้อนั้นเงินครูนั่นเขาว่าเอามาข่อยว่ามัน
เอาเปลี่ยนให้ตัว ถ้ากินลองบ้านเราดอก
มื้อมันยังยังจังซี่ข่อยว่าเจ้า
มันเพียดว่าเงินกูใส่จนตายก็ว่าเบิดนี่นะว่าเขามีละ ขอไปอยู่กับผู้ใส่สองคนก็กวดขยายเบียดเลยผู้ใส่ได้มีคนนะ
กูเลยว่า
เจ้าว่า
ไม่ใช่เรื่อง
แต่ว่าจังซี่ว่าข่อยว่า
บ่นี่เด้
ว่าผมว่าว่าดีทีนี้แต่ว่าข่อยว่า
อ๋อเอากัน
บอก
จะเปลี่ยนกัน
เพิ่นเอาเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเอาน้ำแต่ละมื้อนี่ข่อยว่ามันเอาเข้าไปหันข่อยว่าแต่แต่ว่าแต่ว่ามื้อใด
น้ำลาย โอ้ย ผมไม่กินดอกกินไปก่อนแล้วกิน
ปล่อยก็บ่อยากว่า
มื้อฟังไปกัน
กิน
หลาย
มันมันมันคือคือสิเต็มของปกติบอกว่า
รถกินรถ ไปแล้วไปกินเมาไปกินไปไปกินหรอก
อันเรื่องดีเล่าก็มีเล่าก็เขาให้คอยไปให้ให้
ไอ้นิดไป
ว่ากินบ่กินรถพวกนั้นกินแล้วว่า
โยมแม่ก็หลาย
ดีดีดี
ไอ้นิดไอ้นิด
ใจเกี้ยล้วนมันที่สิเมาแล้วล่ะ
ช่วยฮะ
ดีดี
บ่เน้นบ่ได้เมาคืออันนี้แหม
ถ้าไปกินมากินรู้ไปกินแล้วดอก
แต่ว่ามันเป็นเรื่องเสีย
อยู่บนนี้มันนั่นนั่นอยู่บนนี้มันเย็น
เดี๋ยวเราบ่บอกว่า
ก็มื้อนั้นนี่มานอนอยู่กลางคืนอยู่นี่มีไงไล่มาเว้าให้ย่าคืน
เอ๊ะ เอ๊ะ มันบ่เสียกูกูเครียดกูพอใจไปหยัง
ว่า
ถ้าบ่มีเหล้ากูตายแต่โดนแล้วเนี่ยว่าเขามีว่าเนี่ยกูเลยเครียด
ไผล่ะ ไผล่ะ
แต่ว่า ทุกที่ทุกอย่างบ่มีเหล้าเนี่ยกูตายแต่กูบ่ได้บวชมากูบ่ได้ตายเดียวนะ
มันการพาเนี่ยกินกันกันเตี้ย
โอ้ เอ๊ะมึงคิดผิด
ยังบ่ใจว่าวันศีลมันเฮาต้องมีเงินขาดยังบ่ใจเลยนี่พอว่าจังหูจักเด้
แต่มึงขายหน้าแต่มึงขายหน้าชีไรก็บ่ได้ซ้ำอยู่บัดได้เนี่ยกูบอก
ไว้ ลองใจพอคุณ
กินน้อยๆไปโดนๆเนอะ
ที่ว่าเงินกฐินก็โถอีหยังที่ว่าบ่จักที่ว่าเงินต้องมีไตรยังบ่รู้จักเลย เราบ่เคยบวชเนาะ
เงินในขันพอยพอยหวังนี่
ไอ้ ไอ้นิดไอ้นิดไอ้นิด
ที่เป็นไงบอกว่าไงการการขันนี่
ไอ้นิด
เขาจะเขาจะทำเรื่องอย่างนี้แล้ว
ไอ้นิดใช่นิดนะ
เอาเอาน้ำมาให้ไอ้แก้วนะ
เอานี่เจ้า
บาทเงินเมื่อนั้นวันพระก็ทั้งทั้งทั้งบาททั้งขันนี่เขารวบรวมมาให้เขาใช้ซ่องบาทแต่ว่าเขาแยกแยะว่าไปสีกับเขาตัวนี้เขาว่าไปสีกับเขาคือยัง
อ๋อไอ้ ใช่นิดนะ
ตั้งแต่สีกับคือดีกับเขาย้อนว่าอึดอยากไว้เขาว่าไหม
บ่ไอ้เงินวันผ่านบ่
อืม
เหมือนเจ้าไปพูดนำเงินเนาะ
ไอ้ไอ้
เออ
เอ๊ะอายุมาฟัง
ไอ้นิด
เออ
ใช่นิดนะไอ้
บทมาฟัง
ว่าข่อยว่าข่อยข่อยข่อยที่
เหมือนเจ้านำเงินใส่ท้องไอ้ผ้าเบิดนั่นบ่
เออบาทเออ
พาพาพาเพียกรูป
เอาหกระบาทเอาเขาจักแล้ว
ใส่แป๊บ
ข่อยจะ
บ้าผมบ่จักได้ว่าต้องมีเงิน
ข่อยจะคู่จังเสร็จแล้ว
ตรงนี้ไปโอ้โหรู้ป่าได้นี่
เห็นไหม
ว่าข่อยขอฟังพี่บักเอ็นว่าจักขอว่าข่อยไปข่อย
เออเว้ารอเว้ารอ
ข่อยไปวัดวันพระของจักแล้วว่ามันเป็นจังไดวันเนาะ
เอาแบบสบายนั่นสินะ
เออ ใช่อ่ะ ไปแก้บ้าง
นี่นะ
อ๋อ
นี่นะ เข้าใจบ่
เข้าใจอยู่แต่ว่า
บัตรหอบเอาแต่แต่ซองให้เอาแต่เหรียญให้พระ
โอ้
เรียกแต่ว่าอะไรเนี่ย ผู้ใบเอ้ย
เว้ารวดเว้ารวดขายแม่มรวด
คือมีแต่เหรียญแต่ปูใบปูใบกับหัวหัวเนื้อปูใบบนเราบ่มีส่วนอย่างนี้ปูใบเราซื้อสัตว์อีหลี
พระบดีจงไปหยัง ว่าพระบดีก็ประมาณศาสนาเด้เขาบ่ได้ว่าเป็นพระเด้อี
โอ้แสดงคอยว่าเพราะว่าน้ำเพิ่น อีน้อย
แชร์แชร์ในฐานะ
แม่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 ยายขน แม่แม่แม่
ให้เจ้าดีกว่าแชร์ให้
แม่อันพ่ม
เดี๋ยวมันสิเบิดอันนี้บ่ได้เว้าได้เลยแหลมแหลม
คอยคอยคอยจะหูกันแล้ว
มันมาเหลียมมื้อนี้มื้อสุดท้ายทำ
เนี่ย
คอยจะหูเจ้าว่า
เด้
เนี่ยโตโตโตดี
เฮาใส่ไปไล่อาทิตย์ไหม
พอดีเราคอยจะหู
เฮ็ดมื้อร้อย
เพิ่นเพิ่นแชร์ต้องใส่รหัสเพิ่นว่านะ
ข้อมูลซื้อดิถ้านั่นคอยจะคอยจะ
แม่นๆๆ
กันนี้สิ
เพราะมัน
แล้ว
คอยจะว่าว่า
มันมันจะน้อยก็สิเบิด
แล้ว
เจ้า
แล้วมัน
แล้ว
เป็นผู้
บ่ได้ตัว
แล้ว
เป็นเป็นผู้
เด้เขามาตัวเด้
เอาไปแค่เอา
นี่ดอก
ส่งข้อความมาบอกหมู่ก่อนบ่
เฮ้ยคอยอยากให้เจ้าคอย
เจ้าไปโยนเลยโทรศัพท์บักอย่างดีอะ
คอยคอยจะไปแฉเรื่องผู้นั้น คือจังไงทีนะ
โยนมาให้โอ้ยค่อยขวาซะ
หนึ่ง เงินวันพระเงินหลวงปู่หวังนี่
บ่แพงนิดๆนี่อีเพิ่นแต่ว่ามันสิเบิดอีหลี
บาดนี้คือมีแต่เงินเหรียญให้หมู่เจ้ามันบ่
เบิดมื้อนี้ล่ะมันมันเบิดแล้วบ่
เขาแชร์ยังไงล่ะ
คนบ่ซื่อสัตย์อันนี้
ให้ละมานี่มันเปิดแบบได้แล้วนี่
คนบ่ซื่อสัตย์
เข้าใจอยู่แต่ว่าเป็นยังคือจะมีแต่เงินเหรียญให้หมู่เจ้า
เงินตัวนี้ก็บอกฟังเด้อประหยัดเด้อ
ว่าว่า
บ่
ว่าขอฟังหน่อยคอยจะคอย
เงินทองบาสกุลเนี่ย
เลยวางเอาอ่ะ
เราบ่ให้เขาก็ได้ ต้องไปซื้อของเจ้าเอง
โอ้ยอาบน้ำเลย
เข้าใจ
เออ
หลวงปู่หวัง
แต่
เข้าใจบานเอามา
แต่ว่า
เพราะว่าลูกเอาลูกกันแล้ว
เก็บของเลย นี่สิว่าตอนนี้พุ่นเดี๋ยวเบิ่งแล้ว
เงินทองบาสกุลคือของของเราผู้เดียว
เออ
แต่ว่าตามหลังนี่เขาอยู่ร่วมกันพาโกงเขา
เออ เออ
ก็ต้องปันซ้ำกัน
เออ
แล้วเขาบวกกันหกคน
เออ เข้าใจว่าเออ
ปันน้ำกัน แล้วถ้าแล้วถ้าเราสิปันให้บ่ปันให้กันเรื่องของเรา
เออ
เออแม่น
บาดีบาดีคอดีไม่ไม่ออกเป็นผู้บริหาร
โอ้บ่มีบริหารเลยเงิน
เดี๋ยวเอาก่อนเอาเอาก่อนเอา
บ่ไปเอาเอาเอาผู้บริหารนี้ดิ
บ่บ่บ่รวม
โอ้เอา
เราสิป้อมให้เจ้าวาดเลย เราได้ยี่สิบบาทเจ้าวาดสิอยู่ประมาณสองร้อย สามร้อยแหละ
มันแม่นบ่ได้นี่
แม่นแล้วเนาะ
เพราะมันคอยคอยคอยที่ดีเว้านะเพราะว่าคอยคอยคอยเนี่ย
เพราะว่าเงินส่วนนี้
เฮ้ยคัน คันใส่เบ็ดได้ส่ำนี้ด้วยโดดดองโดดดองเลย
มันบ่แม่นเงินของทุกข่อย
ปกติรุ่นนี้นี่บ่มีติดเบ็ดดอกส่วนหลายสิหลุด
เพราะบาสกุลเนี่ย เงินนี่ย่ำไม่ออกเข้ามาเนี่ยเป็นไร
บ่กินเขียดกินหยังกินปลากินปลา
คอยจะไปถามหลวงพ่อหวังนะฮะนั่นมันมันแม่นที่ว่ากันดู
กินด้วยเดียวกัน
เพราะว่า
คือคือเจ้าว่าว่าว่า
หลวงปู่หวัง
คอยจะถามดิ
เงินพวกนี้มันขึ้นอยู่กับเราเราอยู่ปัน
เข้าแล้วบ่ฮะ
เดี๋ยวเขาให้ดูอันนี้เขา
ให้เฮาบ่เท่านั้นล่ะ
เออ
ไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวเดี๋ยว
เออทำงาน เราสิปันน้อยปันหลายก็สร้าง บ่ได้ว่ากันแต่ว่าแต่ว่า
เขาเดี๋ยวค่อยเปิดแอร์ของสเตทดู
แต่ว่างานบุญนี่ไงนี่เขา
เอาจะเป็นบ่น่ะเขาบ่เคยโอ้ตีเดียวเรื่องแช่นี่เขาบ่เป็นอีเลยแต่ว่าอย่างอื่นเขาว่าเขาของกันเด้แต่แช่นี่เขาบ่เป็นนะบอกซื่อ
เข้าไป เข้าไปนางน้ำกันนี่มันต้องได้น้ำกัน
แต่ข้อยบ่รู้จักรหัสเพิ่นนี่แหละ
เงินในบาทนี่
ๆถามก็ได้ถามก็ได้เขาบ่เป็นอีเลย
น้ำกันบ่ได้หนังจังซี่ ต้องทอกันบ่ได้
เออ
เทบาทขวบกันได้เนี่ย
อย่างอื่นพอว่าพอว่า
บ้านนี่สรุป
ได้แน่จังน้อยแต่
เทบาทนั่นน่ะ
แล้ว
ว่าแช่เด็ดบ่เป็นอีดี
ที่เจ้าไปนั่งกับข่อยน่ะที่เจ้าไปที่คลองน่ะ
เข้าใจ
เงินมันบักหลายหมื่นบาทเนี่ย
เออ
บักข่อยได้ถือหกร้อย ผู้ใช้ก็ว่า ได้ได้ทำนี่บ่ แล้วก็ตาไปแล้วเห็น
พาสปอร์ตอยู่ว่างไหนวะ
มันรวมแม่นร้อยว่าเงินบักหลายหมื่นก็ได้แค่สามร้อย พอก็คือบทเขาวันษาหาว่าข่อยหาว่าเจ้าว่าก็ปุ้ยหวังไปปันเงินกัน
โอ้
ก็ตอบขึ้นกูว่าตอนไหนข่อยว่าสิน่ะ กูโคตรตับเดียวใส่ไหมกับบาทแล้วว่ากับว่าสิน่ะ
ว่าแบบว่า
บ้านเขาติดนี่นี่
ข่อยอยากให้อยากให้เรายุติ
ข้อยก็สิกลับคือกันล่ะ
เอาฮักแหลม หักงานใหม่เขาได้ปะ
ก็ข่อยโคตรตับเดียวข่อยบ่ได้ใส่สั่นไม่เอา
แม่น
แต่ว่าปันกันนี่หลีไม่ข่อยข่อยบ่เคยได้เว้าไม่เอา
อ่า
เขาฮ้อนโตก็แม่ว่าก็ฮ้อนโตไม่เอา
เอา เอาหักงานใหม่จะปูนมันนะนี่ครับเขาอยู่ปูปูกินนี่
ข่อยก็ข่อยก็ว่าเออเดี๋ยวว่า
นี่หักงานใหม่มา
พ่อข่อยข่อยไปวัดทุกวันพระแล้วข่อยจะข่อยอยากว่า
เอามานี่ได้เอา นี่เอาไปอ่าล้างดิเออจานไม่ก่อน
ข่อยอยากแฉเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วพ่อข่อยข่อยอยากรู้ว่าเงินเงินเงินอีหยังนี่
เปิดห้องนี้ก็ได้ แชร์ไป
ข่อยอยากรู้ว่าเงินอันนี้กันข่อยข่อยอยากว่ามันเป็นยังไง
เอา
เงินมันเงินเงินสูที่
ข่อยข่อยจะได้ อีหลาลุกขึ้นมาละ
ทำไมเรื่อง
ลุกขึ้นมากินข้าวมากินปลา
เงินโมนี่มันเป็นเงินของ
อืมกินเห็นกินโลด
ลุกขึ้นมา
มากินบ่ได้เด้
บ่ก็อยากนอน
ก็บ่ให้ขี่รถเมล์นำนี่ข่อย
เงินสูที่นั่ง
มากินปลากะหลาป่ะ
เงิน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 
บ่ก็อยากนอน
ห่วย
เงินเงินสูที่นั่งเนี่ยมันเก็บไว้บ่ได้บ่โดนดอกบ่เอ
หักงาน
กูบ่ถือว่า บอกเงินวัดเงินเจ้าเนี่ย เอาไว้มันมันก็เบิดมันบ่เอบ่
มา มากินเหล้ากินกันลุกขึ้นมาละ
มันก็ยันได้ฮอดก็อย่างนั้นแหละมันเจ้ากินก็อยากนอน
โอ้